ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านที่เป็นเกษตรกรและเป็นชาวไร่ชาวนานะครับสำหรับรายละเอียดที่ผมจะลงให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้น ก็เนื่องมาจากมีแฟนๆช่องหลายๆท่านเลยนะครับได้เข้ามาพิมพ์ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าช่วยหารายละเอียดเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาให้หน่อยนะครับซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลเป็นข้อมูลล่าสุดที่น่าเชื่อถือได้มากๆนะครับผมเป็นการช่วยเหลือชาวนาผ่านโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 63/64 ในรอบที่ 2 ซึ่งรอบที่ 1 ทุกท่านก็คงจะจำกันได้ดีใช่ไหมครับว่ารอบที่ 1 เนี่ย ทางภาครัฐได้จ่ายเงินให้กับท่านไปแล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาตอนนี้ท่านก็คงจะไปเบิกเงินแล้วก็เอามาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ตอนนี้นะครับผ่านพ้นระยะเวลามาประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ตอนนั้นนะครับผมขอเกริ่นนิดนึงตอนนั้นทางภาครัฐบอกว่าจะให้ ก็คือให้แบ่งออกเป็น2รอบอะเนาะรอบที่1ก็จะได้ ไร่ละ500นะครับสูงสุดไม่เกิน20ไร่นะครับสูงสุดต่อครัวเรือนก็คือ 10,000 บาทนะครับนั่นคือรอบที่1และรอบที่2ก็จะจ่ายเหมือนกับรอบที่1นะครับทุกประการเลยก็คือไร่ละ500สูงสุดคนละ20ไร่แล้วก็ ไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทซึ่งนะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่าจะจ่ายเงินให้กับชาวนาเมื่อไหร่ข้อมูลล่าสุดหรือความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนาผ่านโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 63/64 นั้น ล่าสุดนะครับผมจะมีการประชุมบอร์ด ในวันที่ 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับเพื่อจะพิจารณาในส่วนของการโอนเงินนะครับแล้วก็รายชื่อเกษตรกรนะครับและรวมไปถึง การขึ้นทะเบียนเกษตรกรต่างๆนะครับผม และคาดว่าอย่างเร็วที่สุดฟังดีๆนะครับอย่างเร็วที่สุด ถ้าประชุมบอร์ดในวันที่ 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์นี้แล้วและมีข้อสรุปตรงกัน เป็นผลนะครับเป็นผลหมายความว่าเป็นผลที่แบบลงตัวแล้วอะไรแบบนี้คาดว่าจะจ่ายเงินให้กับเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไร่ชาวนาได้เร็วที่สุดตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปแต่ผมขอบอกอย่างนี้นะครับผม ถ้าประชุมบอร์ดแล้วนะครับมีผลตกลงหารือร่วมกันเป็นที่แน่นอนแล้วคาดว่านะครับจะเริ่มจ่ายกันตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้แต่ถ้า จ่ายวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ไม่ทันท่านก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าโครงการนี้ หมายถึงว่าการจ่ายเงินรอบ2เนี่ยก็ได้ผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรีและได้อนุมัติออกมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังรอในส่วนของการหารือร่วมกันหมายถึงว่าจะ ลงวันที่จ่ายเงินให้เมื่อไหร่อะไรประเภทนี้นะครับผมแต่คาดว่าเร็วสุดหลังจากประชุมบอร์ดก็จะจ่ายวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปซึ่งบางพื้นที่ก็อาจจะไม่ได้จ่ายตรงกับวันที่ 25 นะครับบางพื้นที่หมายความว่าอย่างไรอาจจะจ่าย เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายตามอะไรนะครับผมแต่หลายๆ ครั้งผมสังเกตดูว่าบางพื้นที่ก็จะจ่ายก่อนบางพื้นที่ก็จะจ่ายที่หลังอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับการส่งข้อมูลเกษตรกรของท่านเองนั่นแหละครับผมก็คือหน่วยงานที่ส่งข้อมูลของท่านเนี่ยอาจจะส่งช้าส่งเร็วอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ในการเข้าไปตรวจสอบเงินนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปการตรวจสอบเงินให้นะว่า จะตรวจสอบยังไงนะครับว่าเงินจะเข้าแล้วหรือเงินยังไม่เข้าอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปการตรวจสอบให้นะครับซึ่งสอดคล้องกับ แหล่งข่าวนะครับว่าการจ่ายเงินให้กับ ประชาชนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้แจ้งข่าวนะครับว่าดังนั้นเมื่อได้ทำลายที่ชัดเจนแล้วก็จะให้รีบจ่ายโดยเร็วที่สุดเพราะตอนนี้ทุกคนรอคอยอยู่จึงฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวนาให้สบายใจกันได้ ซึ่ง ผมเชื่อนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยตอนนี้ก็ลำบากนะครับทุกท่านแล้วก็ ต้องการเงินเนี้ยไปหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอย เป็นการทำไร่ทำนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับโครงการนี้นะครับก็จะ ได้รับนะครับหลังจากการประชุมบอร์ดประมาณวันที่ 23-24 เนี่ยนะเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละและหลังจากนั้นถ้าประชุมบอร์ดเสร็จสิ้นแล้วก็ มีผลอนุมัติมาแล้วเกี่ยวกับรายละเอียดจะจ่ายวันไหนซึ่งเร็วสุดเนี่ยก็คือ 25 กุมภาพันธ์แต่ถ้าจ่ายหลัง 25 กุมภาพันธ์ถามว่ามันแปลกไหมก็ไม่แปลกนะครับเพราะบางทีเขาประชุมหารือกันก็อาจจะมีอะไรที่ยังไม่ลงตัวนะครับไม่ลงตัวแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะติดขัดปัญหาเรื่องของการส่งข้อมูลบ้างนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนไปยังไงท่านก็ได้กันแน่นอนนะครับสำหรับ ท่านที่เป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวไร่ชาวนานะครับผมและวันนี้นะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกรสำหรับโครงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 63/64 มาให้ท่านได้รับทราบและรับรู้กันแล้วนะครับซึ่งถ้าท่านต้องการรับรู้รับทราบข้อมูลอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ไม่ต้อง ตกอกตกใจไปนะครับว่า ทำไมจ่ายช้าจ่ายเร็วนะครับซึ่งบางที่อาจจะจ่ายเร็วกว่าบางที่อันนี้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าอยู่ที่การส่งข้อมูลว่าตรงนั้นส่งเร็วกว่าตรงนี้ส่งเร็วกว่านะครับ แล้วก็การตรวจสอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะวิธีการเช็คเงินนะครับที่จะเข้าหรือโดนโอนเข้าบัญชีของท่านว่าเงินเข้าบัญชีหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดให้กับท่าน ได้ รับชมกันอีกนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับเบื้องต้นนะครับผมท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลได้ผ่าน เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมทำคลิปดีกว่าเนาะเดี๋ยวท่านจะงงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปดีกว่าเนาะเดี๋ยวท่านจะงงว่าทำกันยังไงนะครับ และสำหรับตอนนี้นะครับถ้าท่านใดที่ อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับไม่เกี่ยวกับเกษตรกรแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่มีเขาเรียกอะไรนะบัตรประจำตัวประชาชนและยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งทางภาครัฐตอนนี้นะครับก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่าน3ธนาคารแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ธนาคารออมสินธนาคารธกส.ธนาคารกรุงไทยท่านสามารถไปยื่นนะครับทั้ง3ธนาคารเพื่อลงทะเบียนโครงการเราชนะรับเงินคนละ 7,000 บาทได้เพิ่มเติมนะครับถ้าท่านใดที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะทำไม่เป็นอะไรแบบนี้แล้วที่สำคัญจะต้องยังไม่เคยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะนะครับมาก่อนด้วยนะครับผมธนาคารทั้ง3ธนาคารเนี่ยก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนเราชนะเป็นการช่วยเหลือเยียวยาโควิด -19 ในรอบที่2นี้นะครับสำหรับเงินที่จะเข้านะครับผมก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับก็คือส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับส่วนของคนที่ลงทะเบียนโครงการผ่านคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะก็จะมี3ส่วนนะครับในส่วนของ ผู้ที่ลงทะเบียนนะครับหรือ มีแอปเป่าตังเนี่ยเงินก็จะเข้าทุกวันพฤหัสบดีจนครบ 7,000 บาทในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินก็จะเข้าทุกวันศุกร์จนครบ 7,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงให้ทีนึงนะว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่วันไหนเป็นวันแรกและในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้เงินวันไหนเป็นวันแรกเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อย่างไรแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ